จับตาดู 11 ละครใหม่ช่อง 3 ปีหน้าเตรียมขึ้นเป็นที่ 1 เตรียมมาทวงบัลลังก์ช่องหลังจากที่ช่อง 3 ได้เปิดงาน เปิดวิกบิ๊ก3ต้นปีมีลั่น ก็มีละครพล็อตสนุกแปลกแหวกแนวมากมาย ที่พร้อมลั่นเข้าคิวฉายให้แฟนๆได้ตะลึงและคอยรับชมกันไม่ว่าจะเป็นการกลับมาของละครภาคต่อบุพเพสันนิวาสหรือซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพ ที่เคยสร้างความประทับใจให้ผู้ชมไม่รู้ลืม 11 ละครใหม่สุดปังของช่อง 3 ที่เตรียมลงจอกันจุกๆ ตลอดปี 2565 หมอหลวง ประเดิมด้วยเรื่องแรกสุดลั่นที่ใครๆ รวมถึงนักเขียนเองก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า น่าดูมากกับหมอหลวง ได้พระนางคู่เดิมอย่างมาริโอ เมาเรอร์และคิมเบอร์รี่ กลับมาสร้างความฮาและความฟินอีกครั้ง 2. สืบลับหมอระบาด หลังจากที่แค้นรักสลับชะตา ได้รับทั้งคำชมกระแส และกวาดเรตติ้งที่ประสบความสำเร็จให้กับช่อง 3 มาแล้วทางผู้จัดคนเก่งอ้อมพิยดา ส่งณเดชน์และคิมเบอร์รี่มาเจอกันอีกครั้ง 3. ใต้เงาตะวัน พี่นกจริยาแห่งค่ายมากะเจ เข็นความปังต่อเนื่องพร้อมจับคู่เคมีใหม่ๆพานักแสดงสาวสวย โบเมลดา มาประชันบทบาทสุดเข้มข้นกับหมากปริญ ในละครโรแมนติกดราม่าเรื่องใต้เงาตะวัน 4. จนกว่าจะได้รักกันละครโรแมนติก feel good เบาสมองของค่ายรักละคร ที่ว่าด้วยเรื่องราวของมุมมองการจับคลุมถุงชนในปัจจุบัน ซึ่งได้คู่พระนางอย่างหมากปริญและยาย่าอุรัสยา จากคลื่นชีวิตมาเจอกันอีกครั้ง 5. เรือนธาตุใครที่เป็นคอละครสยองขวัญมาทางนี้เลย กับเรือนธาตุที่ได้พานักแสดงหนุ่มตีธนพล จากละครคุณหมีปาฏิหาริย์และทริอาร์ตซีรีส์วายชื่อดัง จับคู่กับอ๊ะอายกรณิสา นักร้องสาวสุดน่ารัก 6. มาตาลดา หลังจากที่ไม่ได้เจอกันเกือบ 9 ปี ก็ถึงเวลาที่เจมส์จิรายุ และเตยจรินพรหวนกลับมาคู่กันอีกครั้งในจอแก้ว 7. สะใภ้สายสตรองละครรีเมคแนวโรแมนติกดราม่าของผู้จัดคิงสมจริง แห่งค่าย Good Feeling ที่คว้าพระเอกดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างพลนวัฒน์มาประกบคู่กันอีกครั้งกับนางเอกหน้าหวานนิชาณัฐนิชา 8. เกมรักทรยศ เกาหลีเขามี The World of the Married ที่ฮอตฮิตไปในหลาย ๆ ประเทศทั่วเอเชีย ก็ถึงเวลาที่ประเทศไทยจะมีเรื่องนี้เป็นของตัวเองบ้าง งานนี้ช่อง 3นำมาดัดแปลงในละครเวอร์ชันไทย ใช้ชื่อว่าเกมรักทรยศ 9. เพราะรัก ละครโรแมนติกแอคชั่นของค่ายชนลำพีที่ได้คว้าพระเอกหน้าตี๋เจมมา ประกบคู่กันครั้งแรกกับนางเอกสาวหน้าคมพายรินรดา 10. ดวงใจเทวพรหมรอคอยกันมานานถึง 10 ปีเต็มกับซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมละครภาคต่อของซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพ ที่เหล่าคุณชายรุ่นพ่อภาพปังยกทีมในปี 2556 11 พรหมลิขิต การกลับมาของภาคต่อละครฟอร์มยักษ์แห่งปีที่ห่างหายไปนานถึง 5 ปีเต็มอย่างพรหมลิขิต บทประพันธ์ของรอมแพง ที่ว่าด้วยเรื่องราวของพุทธตาล นักจัดสวนสาววัย 20 ปีที่ข้ามภพมาโผล่ในดินแดนกรุงศรีอยุธยา เรียกว่าทั้ง 11 เรื่องนี้จะต้องถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกู้หน้าช่อง 3 เป็นแน่ แถมยังส่งพระนางหน้าเก่าลงจอเพื่อเตรียมโกยเรตติ้งอย่างเห็นได้ชัดเลยก็ว่าได้ เตรียมจับตาดูละครเรื่องนี้ได้เลย